คุณคิดว่าโค้กหรือว่าชาตามือที่ใส่หวานพิเศษหวานกว่า ผมว่าชาตามือใส่พิเศษหวานกว่าหวานหวานกว่าเยอะเลยนะครับผมพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเริ่มจริงจริงจังไปเรื่อยๆในการออกกำลังกายนะผมรีดพยายามรีดเวลารีดอะไรต่างๆนานานะครับวันนี้เนี่ยผมรู้สึกผิดมากเลยนะครับต้องขอโทษทุกท่านด้วยขอโทษโค้ชด้วยนะครับที่แบบว่าทำผิดพลาดนะครับผมโอเคนะครับเรียกว่าวันนี้เนี่ยเป็น mistake มากๆเลยนะผมตอนนี้ห้าโมงนะครับคือปกติแล้วคือผมตื่นประมาณหกโมงครึ่งเอ้ยสี่โมงครึ่งนะแต่ว่าเข้าน้ำอยู่นะครับเมื่อคืนผมนอนประมาณตีสี่ใช่ไหมครับผมแล้วก็หลับโอ้โหยาวจนถึงสี่โมงเลยอะคือสิบสองชั่วโมงเลยวันนี้เนี่ยรู้สึก active เป็นพิเศษนะเพราะว่านอนแบบเหมือนกับว่าเรานอนพอนะเราไม่เหมือนเราขาดอะไรไปแล้วเรานอนแบบเต็ม max เลยอะไรเงี้ยแล้วเมื่อวานเนี่ย activity ผมเยอะมากเลยใครดู vlog เมื่อวานนะก็จะแบบทั้ง cardio เดินไปนู่นเดินไปนี่กินนู่นกินนี่กินเหล้าอะไรเละเทะไปหมดเลยนะผมก็อันนี้เป็นหุ่นของผมนะวันที่คือหลังหลังจากที่เละมาแล้วนะอันนี้เป็นเดี๋ยวผมเอาโดยให้โดนไฟก่อนอ่ะนี่เป็นหุ่นของผมวันที่ที่เท่าไหร่วะยี่สิบเจ็ดมั้งไม่แน่ใจนะน่าจะ น่าจะยี่สิบเจ็ดคือมันก็เริ่มมันเห็น cut แบบอยู่ๆก็เห็น cut แบบแปลกๆขึ้นมางงเหมือนกันแล้วเห็นเริ่มเห็น cut เริ่มเห็นอะไรเงี้ยคือเมื่อวานก็เห็นแหละแต่ว่าวันแต่ว่าวันนี้ก็เอ่อวันนี้ผมอาจจะเล่น weight เล่นหลังกับเล่นไหล่นะเพราะว่าผมมองว่ามันเอ่อถ้าเกิดเล่น cardio ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันจะไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีการเอาออกอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับก็เรามากินอาหารเสริมกันนะครับอ่าวันนี้เนี่ยผม fresh เป็นพิเศษเลยนะครับผมคือโปรตีนเนี่ยผมกินคือคราวนี้จะเป็นการกินแบบว่าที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 แล้วการติดติดแล้วเพราะว่าวันนี้ผมมองว่าไม่ต้องกินไม่ต้องกินเอสเปรสซ่าแล้วนะไม่ต้องกินไอตัวเขาเรียกว่าตัวสาหร่ายแล้วนะเพราะว่ามันไม่รู้จะบล็อกอะไรแล้วนะเพราะผมเพราะผมกลายว่ากินเป็นกินมื้อเดียวไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ เวนะครับ วันนี้เนี่ยผมอาจจะต้องกินเวเพิ่มอีกเอ่อกินเวเพิ่มอีกหนึ่งซองนะครับผมเหมือนครั้งที่แล้วเนาะเพราะว่าข้าวเช้าผมไม่ได้กินอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้าวเช้าผมแล้วนะข้าวเช้าเดี๋ยวข้าวเที่ยงก็กินตอนเย็นกินตอนหกโมงเป็นกะเพราไก่นะบอกคุณแม่ไว้แล้วกะเพราไก่ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะก็ ไขมันดีนะ กินเป็นตัวนิวเทรียมนะเหลือแค่สามซองนะก็คืออีกสามวันนะผมจะหมดคอร์สนี้ เรียบร้อยนะเราก็ไปทำงานกันต่อนะแล้วก็ไม่น่าจะไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วนะผมเพียงแค่ย่นเวลาการกินข้าวเนี่ยมาอยู่ตอนเย็นหมดเลย <laughs> นั่นเองนะครับผมอันนี้คือข้าวเช้านะอีกสักพักก็จะเป็นข้าวเที่ยงนะครับผมแล้วเราก็จะอีกอีกสักพักหนึ่งก็จะมากินตัวเอ่อไขมันดีนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็จะไปตอนคืนเลยนะไปตอนคืนก็จะเล่น weight แล้วนะครับก็เราก็กินกินมื้อสุดท้ายนะผมมองว่าไอ้นี่มันเป็นความ versatile ของเอ่ออาหารเสริมนะคือตื่นสายตื่นอะไรเนี่ยขอแค่ขอแค่มันห่างกันมีเวลาห่างกันนิดนึงได้นะผมยังไงก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะครับอ่าสามทุ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะกินนู่นกินนี่หน่อยนะครับผมคราวนี้ผมก็จะกินตัวอาหารเสริมที่ผมควรจะกินตอนตอนบ่ายไปนะครับผมคือโปรตีนผมกินขาดไปนิดนึงนะผมก็จะกินเวย์เพิ่มเป็นอีกซองหนึ่งนะครับปึ๊บแบบนี้นะผมอีกซองหนึ่งนะครับคือวันนี้ผมกะว่าจะ เล่น weight นะครับผมคืออาจจะไม่ได้ cardio แล้วคือผม cardio มาหลายวันแล้วนะวันนี้จะเล่น weight แทนแล้วนะก็คือเวย์เพิ่มไปนะครับเพื่อที่จะเดี๋ยวเวย์เสร็จก็กินเวย์อีกนะครับผมแล้วก็ติ๊กๆแบบนี้เลยนะคุณเห็นงานผมไหมเด้งไม่หยุดเลยนะครับผมอาจจะเปลืองๆหน่อยนะเพราะว่าเราก็คนกินอาหารสดเข้าไปด้วยนะครับผมอย่างวันนี้เนี่ยผมกินตอนเช้าใช่ไหมตูติโปนะครับสิบโปรตีนสิบใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัวเวย์เนี่ยยี่สิบแปดเป็นสามสิบแปดนะครับบวกกับอาหารเอ่อเป็นไอตัวเป็นเนื้อนะครับผมสามร้อยกรัมสามร้อยกรัมก็ได้ประมาณสักประมาณห้าสิบแล้วกันอ่าห้าสิบกรัมนะครับผมโปรตีนนะครับก็ แปดสิบแปดนะครับผมบวกกับสามสิบแปดกรัมใช่ไหมก็เป็นแปดสิบแปดนะพอแปดสิบแปดเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้อีกยี่สิบแปดนะครับผมหนึ่งร้อยหกนะครับผมหนึ่งร้อยหกเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะกินตัวโปรตีนไอตอนหลังเล่นเวทเสร็จก็อีกสามสิบแปดนะครับผมก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะครับผมประมาณนั้นนะครับ น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบผมบวกเลขไม่เป็นเดี๋ยวบวกให้ผมแล้วกันนะ เรียบร้อยนะครับก็แล้วคราวนี้เราก็จะกินไขมันดีไปด้วยนะ เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมไปเข้าน้ำเดี๋ยวมาเล่นเวทกันนะครับโอเคนะผมขณะนี้เป็นเวลาห้าทุ่มนะครับก็เดี๋ยวผมจะกินอาหารเสริมสุดท้ายคือวันนี้อาจจะแบบกินรัวๆเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกิจกรรมที่ควรจะทำเยอะนะครับผมเช่นการเวทหรือการ cardio นะครับผมแล้วก็ผมต้องตัดออกแล้วก็เอางานมันลงทีเดียวเพราะว่ามันตื่นตื่นเกือบห้าโมงอ่ะตื่นห้าโมงตื่นสี่โมงครึ่งอะครับผมมันเวลามันน้อยมันหายไปแบบเยอะมากแล้วนะครับผมแล้วก็แบบช่วงตีสี่ช่วงอะไรก็ก็คือเหมือนว่าตอนนั้นก็เมาเมามันมันก็ทำงานได้เต็มที่ด้วยนะครับอ่ะนี่เป็นหุ่นของผมนะครับผมวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันนะก็คือก็ เอ่อมีคัดขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเราก็กินอาหารเสริมเลยนะครับเสียดายตัวไอตัวชาดำหมดไปแล้วนะคืออันนั้นนะผมไม่รู้ที่หลังว่าโค้ชเป็นคนเอามาให้ผมนะอันนั้นเป็นของส่วนตัวของเขาเองนะก็ลองเอาให้ลองป้ายยาแล้วป้ายยาป้ายติดเลยอร่อย <laughs> กินแล้วแบบว่ารสชาติโกงจัดนะเพราะว่าความหวานของไอตัวเนี้ยนูติโปเนี่ยมันเข้ากับไอตัวเวย์พอดีที่เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมครับแล้วก็มันพอใส่ชาดำเข้าไปมันมีชากลิ่นชาที่รุนแรงนะครับผมแล้วมันก็หวานพอดีเลยนะผมว่าอร่อยกว่ามัทฉะอีกนะแต่ว่ามัทฉะมันมีความคลาสสิกอยู่ในนั้นเนี่ยก็คือส่วนตัวผมชอบมัทฉะมากกว่าแต่จริงชาทุกอย่างมันก็ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันดีนะเพราะมันช่วยระบบระบบเผาผลาญนะครับแต่ว่ากินเยอะมากก็ไม่ดีนะครับซึ่งวันนี้ตอนเย็นเนี่ยผมก็กินตัวกะเพราไปนะครับผมสามร้อยกรัมนะครับแบบค่อนข้างจะแน่นเลยด้วยนะครับผมเนื้อแน่นมากนะกะเพราสามร้อยกรัมนะครับแล้วก็ไข่ต้มเต็มๆสองฟองนะครับผมเอ่อรวมๆกันแล้วเนี่ยไอ้สามร้อยกรัมเนี่ยมันก็จะได้โปรตีนประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ กรัมนะครับผมก็ตีไปเป็นสี่สิบแล้วกันนะครับผมบวกกับไข่ใบละเจ็ดฟองนะเพราะกินสองใบเลยนะครับผมก็สิบสี่กรัมนะครับก็เป็นประมาณห้าสิบสี่กรัมนะครับผมมื้อนั้นมื้อเดียวนะครับกินเวย์ต่อคือตอนแรกที่ผมเข้าใจก็คือว่านะครับผมเวย์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อะไรนะผมร่างกายมันไม่ต้องการแบบ instant protein ขนาดนั้นเนี่ยมันก็กินแล้วก็ฉี่ออกนะแต่แต่ว่าหลังที่ผมคุยกับโค้ชที่โค้ชแบบเจ้าใหญ่เลยใหญ่ใหญ่กว่าโค้ชที่ผมไม่นี่ครับก็เขาบอกว่ามันมันไม่ค่อยมีผลมันไม่มีผลอะไรเลยนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงหลังกินหลังหลังเล่นเวทแล้วเนี่ยหรือหลังออกกำลังกายเนี่ยกินเนี่ยเออโอเคนะผมโดยเฉพาะเวทที่แบบร่างกายมันมีการฉีกขาดเร็วนะกินเนี่ยโอเคเพราะร่างกายมันต้องการโปรตีนสุดตอนนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าการกินแบบระหว่างวันหรืออะไรเงี้ยไม่มีผลในแง่ของการแบบว่าเอ้ยว่าร่างกายมันจะฉี่ออกไหมร่างกายมันจะกัดจัดการออกไหมเพราะมันย่อยเกินไปอะไรเงี้ยถ้าที่ผมเข้าใจคือตอนแรกใช่นะผมว่ามันจะทำกันแต่ว่านะครับผมโค้ชก็มาปรับ mindset ผมใหม่นะว่ามันไม่เกี่ยวไม่เป็นไรนะครับผมกินตอนไหนก็ได้นะครับก็โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็กินเหมือนกันนะครับผมคือผมกินเนี่ยเพราะว่ามันต้องการที่จะมาช่วยนะวันนี้วันนี้ช่วยเยอะเลยนะครับผมอาหารเสริมมาช่วยแบบช่วยโปรตีนที่มันขาดหายไปเยอะเลยนะครับวิตามงวิตามินไม่ต้องพูดถึงแล้วนะเพราะว่า <laughs> ยังไม่ผสมน้ำเลยเพราะว่าวิตามินเนี่ยมีให้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าไอ้เซตใหม่ที่ผมจะซื้อเนี่ยมันจะเป็นเซตที่วิตามินมีสองมีเช้าเย็นเลยนะครับผมวิตามินเช้าเย็นนี่ก็คือว่าผักก็กินนิดเดียวได้หรือไม่กินเลยก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเป็นความโกงของคนที่แบบว่าไม่กินผักกันนะครับผมแต่จริงผมชอบกินผักนะแต่พอผมกินสลัดใช่ไหมผมกินผักใช่ไหมสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันจะเขาเรียกว่าไงมีน้ำซอสมีอะไรมาด้วยนะมีซอสสลัดมีอะไรอย่างเงี้ยมี เอ่อน้ำจิ้มพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยตัวดีเลยนะเราเราเรากินแล้วหยุดไม่ได้ด้วยนะก็ต้องระวังกันดีๆนะผมเป็นเรื่องของเอ่อพวกน้ำจิ้มพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าไม่เป็นไรกินกินเป็นกิโลสองกิโลก็ไม่เป็นไรนะผมตายแบบน้ำจิ้มเนี่ยไอ้น้ำจิ้มที่กินกับผักเนี่ยครับผมแต่ว่าเอ่ออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไอ้ไอ้น้ำตาลเอยอะไรเอยเนี่ยวันหนึ่งคนเรากินคนจะกินประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบกรัมผมแน่ใจไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะยี่สิบนะยี่สิบถึงสามสิบกรัมนะ safe safe สุดก็ยี่สิบนะครับผมซึ่งไอ้ยี่สิบกรัมนี้เนี่ยคุณโดนข้าวไปก่อนแล้ว คุณโดนเอ่อเรื่องไปทำทอดไปอะไรมาใส่เล็กๆมันมันมาอยู่แล้วนะครับผมวันหนึงก็ประมาณแบบสิบกรัมแล้วนะครับอีกสิบกรัมเนี่ยมันก็อาจจะแบบคุณอาจจะไปกิน excess เพิ่มได้นะครับผมแต่ว่าผมถามตามตรงนะครับผมอย่างชาตรามือสมมติว่าชาตรามืออย่างเงี้ยนะครับผมคุณใส่หวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณคิดว่าน้ำตาลในนั้นได้กี่กรัมผมเดาว่าน้ำตาลในนั้นประมาณสี่สิบกรัมได้นะครับผมถ้าเกิดคุณสั่งหวานเปอร์เซ็นต์แล้วเกิดคุณบอกหวานพิเศษมันพิเศษแบบหวานจัดๆอะไรพวกนี้อาจจะคือน้ำตาลเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเป็นสารอาหารที่เราวัดวัดกันเป็นกรัมๆนะเราวัดกันว่าอ่ะโอเคน้ำตาลหนักเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เลยนะครับผมสี่สิบกรัมเนี่ยคือเยอะไหมก็เยอะมากเลยนะครับผมคือโค้กกระป๋องนึงมันประมาณสามสิบกรัมแล้วอะครับคุณคิดว่าโค้กหรือว่าชาตามือที่ใส่หวานพิเศษหวานกว่า ผมว่าชาตามือใส่พิเศษหวานกว่าหวานหวานกว่าเยอะเลยนะครับผมยิ่งไอ้นมข้นที่ผมไปกินในไอ้หลายๆท่านที่ดูบล็อกนะครับที่ไอ้ไอ้ไอ้ไหนที่เราอันนั้นนะผมว่ามันไม่น่าจะใช่สี่สิบอะ <laughs> วันนั้นวันนั้นน่าจะกินน้ำตาลไปแบบเป็นร้อยอะ ให้มัน เข้าเข้ากันนะ วันนี้จะเป็นวันที่ผมใช้งานแคลอรี่น้อยที่สุดแล้วนะ เพราะว่านอนเยอะ นอนซะเยอะนะ ไม่มีการ active ไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าเกิดว่า เออเขาเรียกว่าไงอะมีความ active นะอยู่ในพวกไลฟ์สไตล์อยู่แล้วเนี่ยมันก็ดีนะครับผมอย่างผมมันไม่ใช่นะเรียกว่าเป็นมนุษย์หน้าโต๊ะคอมเรียกว่าได้นะ <laughs> อย่างอย่างโค้ชผมเนี่ยที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาส่งรูปให้ผมดูนะครับผมหนึ่งวันวันแรกยี่สิบวันเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยเขาส่งมาให้ผมดูเนี่ยผมก็โอ้โหมันค่อนข้างจะว้าวเหมือนกันนะแบบว่ากล้ามมาเร็วมากไขมันเผาผลาญเร็วมาก แต่ที่ผมว่าไปตลอดนะครับว่า career ของเขาอะนะครับผมงานของเขาเนี่ยอยู่ในยิมนะครับผมเขาจะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะอะไรก็ได้มีต้องมีการ active มีการช่วยนู่นนี่นั่นมีอะไรอะไรตลอดเวลามัน active มากนะครับผมนั่นเป็น career ของเขานะครับผมถ้าเกิดว่าเขาหุ่นไม่ดี ถ้าเกิดว่าเขาไม่หล่อครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ไม่หล่อในแง่ของหุ่นนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาไม่ไม่หล่อไม่แบบเออไม่เป๊ะไม่อะไรเงี้ยอ้วนๆมาอย่างเงี้ยเขาจะจ้างคุณเป็นเทรนเนอร์เหรอ <laughs> คุณจะจ้างคนอ้วนๆหรือคุณจะจ้างคนหุ่นดีเป็นเทรนเนอร์ผมก็ต้องจ้างคนหุ่นดีเป็นเทรนเนอร์อยู่แล้วใช่ไหมครับผมเขาก็ต้องดูแลรักษาร่างกายตัวเองนะอันนั้นเป็น purpose ของเขานะเขาเลยไปได้เร็วนะครับเพราะว่ามันเอื้ออำนวยต่อชีวิตของเขานะครับผมแล้วเอื้ออำนวยต่อ career ของเขานะครับผมอย่างผมเนี่ยมันเป็น additional ไปแล้วอย่างที่ผมว่าไปนะมันไม่ค่อยมีผลแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าผมจะอ้วนหรือจะหุ่นดีอย่างเงี้ยเนื้อหาในคลิปอะไรในคลิป มันก็คือเป็นคุณค่าของงานที่สุดอยู่แล้วนะครับผมเราไม่ได้ผมคุณไม่ได้มามองว่าเอ้ยไอ้นี่อ้วนเอ้ยไอ้นี่หน้านี่ไม่ดีนะครับผมถึงแม้ว่าผมจะหน้าตาไม่ดีถึงแม้ว่าผมจะแบบเอ่อหน้าอย่างเงี้ยเออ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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออมันแบบคือ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
คือถึงจะอะไรไม่ได้แต่แต่ต้องสื่อสารรู้เรื่องแล้วก็เนื้อหาดีมันก็ผมมองว่ามันก็โอเคจริงไหมครับคุณไม่มาว่าผมหรอกนะว่าเอ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้อะไรไม่ครับถ้าเกิดว่าเนื้อหาผมดีผมว่า ทุกคน acceptable ได้หมดนะครับผม ต่อมาก็แน่นอนอยู่แล้วนะผมล้างท้อง อันนี้เหลือสามซองสุดท้ายนะก็คืออีกสามวันนะครับนอนเร็วคือนอนเร็วจริงๆเพราะพรุ่งนี้ตื่นเช้านะผมแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยนะผมให้มันสำคัญมากกว่าตอนผมเรียนอีกนะคือเรียนนี่ช่างแม่งช้าไม่ช้าก็สายไม่สายก็ช่างแม่งนะเพราะว่า <laughs> เพราะผมออกค่าเรียนเองนะครับผมแต่ว่าไอไอไอเรื่องนี้ในเรื่องเรื่องคดีของผมเนี่ยมันมันบางทีมัน crucial นะครับผมแล้วมันก็อาจจะทำให้ผมมีปัญหาทางด้าน ชื่อเสียงการเงินอะไรได้เลยนะครับผมทำให้ผมแบบพลิกชีวิตได้เลยนะครับอาจจะแบบมันไม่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 ถึงขั้นติดคุกหรอกนะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูเลยนะครับผม EP สาม น่าจะมาภายใน สอง เดือนนี้แน่นอนนะครับผมไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าแน่นอนนะ EP สาม มาแน่นะแต่ว่าจะจบหรือไม่จบก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะผมเนี่ยพยายามทำคลิปเนี่ยพยายามทำให้มีประโยชน์กับทุกคนที่ดูมากที่สุดนะครับผมแล้วก็ผมต้องการให้คอนเทนต์ทุกท่านดูเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่ฟรีนะครับผมคือคุณไม่จำเป็นต้องมาจ่ายเงินเพื่อจะดูคอนเทนต์ของผมนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นการให้ที่แบบว่าอาจจะไม่ขนาดนั้นถึงแม้ว่านะครับผมผมจะแบบไม่ได้แบบเอาเงินจากทุกท่านนะครับผมเช่นแบบเอ้ยจ่ายผมแล้วผมดูนะอะไรมาเนี่ยแต่ว่าผมก็พยายามจะ provide สิ่งที่แบบผมมองว่าเอออะไรผมมีคำถามด้วยตัวเองนะครับผมแล้วหลายท่านก็อาจจะมีคำถามเหมือนผมอะไรประมาณนี้นะครับผมเช่นอย่างคอร์สที่ผมทำเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อย อี พี นะครับผมเอ่อก็จะได้รู้ว่าเออไอชีวิตไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยมันมันมันโอเคไหมนะครับผมพอทำไปแล้วเรื่อยๆเนี่ยมันได้ขนาดไหนนะครับผมแล้วก็การที่แบบไม่ออกกำลังกายอย่างนี้เนี่ยอย่างเช่นแบบผมรู้สึกผิดไหมวันนี้ที่ผมนอนรู้สึกผิดนะแต่ว่าเออผมรู้สึกได้เลยว่าวันนี้มันไม่ง่วงนอนมัน fresh มันเหมือนกับมันชาร์จเต็มแบบเต็ม max เลยนะครับผมแล้วในทางกลับกันแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าผมมี activity อย่างนั้นทุกวันนะโอ้โหผมบอกเลยเดือนหนึ่งก็คือไม่ต้องมีกันแล้วครับผมไขมงไขมันนะ <laughs> เพราะมันเหนื่อยจริงนะตื่นเช้านี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ทำงานอยู่หน้าคอมนะครับเมื่อวานนี้นะคุยนู่นคุยนี่เดินไปเดินมานะครับผม cardio เสร็จกินนู่นโอ้โหคือเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นวันที่ผมภูมิใจมากเลยนะเพราะว่าถึงจะตื่นสายหน่อยนะครับผมแต่ว่าทั้งเรียนเอย cardio เอยอะไรเอยมัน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 ครบอยู่ในวันเดียวแล้วนะครับผมแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างจะ successful ด้วยวันนั้นนะครับฟองฟอด เพราะผมกินในตัวไขมันดีไปประมาณสักกี่โมงนะสามทุ่มนะตอนนี้มันมันประมาณเกือบเกือบห้าทุ่มแล้วมันก็กินได้แล้วนะผมไอหลังจากสองชั่วโมงนั้นนะไอตัวเนี้ยตัวยาถ่ายนะครับเพราะวันนี้ผมไม่ได้กินตัวบล็อกนะเพราะว่าไม่รู้จะบล็อกอะไรแล้ววันนี้กินกินไปก็ไม่ได้บล็อกอยู่ดีน้ำไข่ไอข้าวก็กินน้อยลงแล้วนะครับผมแทนที่จะกินเพิ่มนิดนึงก็ไม่ได้กินแล้วนะกินแค่ประมาณแบบสี่สิบกรัมเองอะไรอย่างเงี้ยครับน้อยมากผมต้องแก้อย่างเดียวเลยก็คือเรื่องการนอนนะครับแต่ว่ายุคนี้ลำบากนะครับผมโอเคนะหมดแล้วนะเดี๋ยวเราก็ไปกินตัวก่อนนอนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันก่อนนอนนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาเกือบกับตีสองแล้วนะผมพรุ่งนี้ผมต้องตื่นประมาณเจ็ดโมงแล้วก็ถือว่านอนห้าชั่วโมงก็เดี๋ยวเรามากินตัวสุดท้ายกันเลยนะครับอ่ะแบบนี้ครับก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยทำอะไรต่ออะไรน้อยมากๆเลยนะครับผมพอตื่นมามันก็มันก็เย็นแล้วนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้ชีวิตไอ้นี่เกินไปนะครับผมค่อนข้างจะเรียกว่า extreme นะก็ไม่ extreme หรอกครับเพียงแต่ว่าตื่นตื่นเกือบแบบโอ้โหอัดเต็มอะตื่นเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ <laughs> แล้วอาจจะเป็นเพราะยานอนหลับอันนี้ด้วยนะมันหลับลึกจัดแบบหายไปเลยอะ แล้วพอตื่นสายมันทำให้เวลาในการกินข้าวหรือกินน้ำเนี่ยน้อยลงนะเช่นเนี่ยวันนี้ผมกินไปประมาณลิตรลิตรเจ็ดร้อยเองมั้งนะไม่ถึงสองลิตรด้วยซ้ำนะก็อันนี้เป็นหุ่นของผมวันที่น่าจะยี่สิบแปดนะประมาณนั้น ไม่ได้ cardio ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมากมายนะครับ ก็ถือว่ามี cut ขึ้นมาก็ก็โอเคนะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเริ่มจริงจริงจังไปเรื่อยๆในการออกกำลังกายนะผมรีดพยายามรีดเวลารีดอะไรต่างๆนานานะครับวันนี้นะผมรู้สึกผิดมากเลยนะครับต้องขอโทษทุกท่านด้วยขอโทษโค้ชด้วยนะครับที่แบบว่าทำผิดพลาดนะครับผมก็เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับผมขอลาทุกคนไปด้วยตรงนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ